สรุปแล้วรายนี้มาจากไหนวิ่งไปที่ไหนครับ
นำสิบแปดนำดอกแม่ที่มานำสอง
แค่ตะกี้มีสิบสองตัวนะ
อ่านี่เป็นบรรยากาศในห้องนะครับ เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์แต่ละคนนะครับ นะฮะ แล้วอันนี้เลย อันนี้เป็นไงช่างช่างแอร์ มาเรียนคอร์สนี้ได้ความรู้เยอะไหม
ได้ได้อยู่ครับอาจารย์
นะได้เลย เรียนรู้เรื่องไหม โดนอัดไปเยอะไหมข้อมูล
เยอะ
เยอะนะครับนะฮะก็ตั้งใจทำงานนะครับ ตั้งใจฝึกดีๆนะครับ อันนี้ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อบุญเลิศครับ
บุญเลิศช่างบุญเลิศเป็นไงได้ความรู้ไปประมาณไหน
ได้เยอะครับอาจารย์ได้
กลับไปก็จบงานได้ไหมทีนี้ รู้เรื่องเลย
รู้เรื่องเลยครับ
นะ นะ
ได้ได้เยอะครับ
ได้เยอะนะครับนะอันนี้ชื่อชื่ออะไรเนี่ย
ทองทรายครับผม
ทองทรายเป็นไงทองทรายข้อนี้
โอ้สุดยอดเลยครับอาจารย์
นะ
จากที่ไม่รู้อะไรก็รู้หมดเลยครับ
รู้หมดแล้วนะครับ ยืนยันนะครับ
น่าจะจบงานได้
นะครับ
กลับบ้าน
อ่าทางนี้ ชื่ออะไรเนี่ย
สวัสดีครับ ชื่อไซพรครับ
แต่พรเป็นไงครับคอร์สนี้
โอเคครับ
โอเคเลยถ้าวันนั้นไม่รีบมา
วัดไฟยกสี่
วันนั้นถ้าไม่รีบมา ถ้ารู้ว่าคอร์สเป็นอย่างนี้จะเสียดายไหม
เสียดายมากครับ
เสียดายมาก
ครับ
นะครับ ก็ ประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับนะอันนี้โดนงานแก้ด้วยคนนี้
ครับครับ ครับ งานแก้ไฟจอไม่มา
นะ ทำอะไรไปถึงไฟจอไม่มา
ยก audio ครับ
ยก audio เราไฟจอไม่มา
ครับ
แล้วแก้จบไหม
แก้จบครับ
แก้จบของจริงอยากจะมีบอกอะไรรุ่นน้องไหมสำหรับพี่น้องสปปลาวที่อยากเรียน
อยากอยากฝากถึงช่างมือใหม่นะ
อ่า
ที่อยากเรียน
ครับ
คอร์สพื้นฐาน
ครับ
ให้มาเรียนที่อาจารย์ศักดาครับ
นะครับ ขอบคุณมาก
บอกเลยว่าสุดยอดครับ
ครับนะอันนี้ชื่ออะไรนี่
ชื่อสุรินทร์
ทางตุลินตุลินเป็นไงบ้าง
โอ้ได้ความรู้เยอะครับอาจารย์
แล้วเป็นไงกลับไปนี่หวังว่าจะจบงานได้บ้างไหม
จบจบได้ครับ
จบได้นะ
สุดยอดครับ
โอเคนะสุดยอดนะ
ครับ
นะครับอ่ะมีใครอีกทางนี้นี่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 ทางนี้ครับชื่ออะไรเนี่ย
ไง ชื่อบัวทอง
บัวทองอยู่ที่ไหนครับบัวทอง
ครับ อยู่บ่อแก้ว
บ่อแก้วบ่อแก้วอีกแล้วนะครับเป็นไงบัวทองคอร์สนี้
พยัคฆ์บุรี โอ้ได้เลยครับได้ความรู้เยอะเลยครับ
ติดตามอาจารย์มานานยัง
สี่ปีห้าปีแล้วครับ
สี่ปีแล้วเล็งมานานแล้วคอร์สนี้สมใจแล้ว
ครับ ครับ
นะได้เรียนจริงฝึกจริงไหม
ครับจริงครับ
ยกวางโดนไม่กี่วันครับ
วันเดียว
เฮ้ยยกวางโดนไม่กี่วัน
เออยกวันเสาร์สองวัน
สองวันเออแล้วสอบสอบผ่านไหม
ครับ สอบ ผ่านครับ
ผ่านนะอ่าโอเคนะครับอันนี้สอบจากเครื่องเปิดติดจริงๆโดนงานแก้ป่ะ
โดนครับ
โดนงานแก้ด้วยเหรอ
อยู่สองครับ
อ้าวเหรอ
ครับ
โดนงานแก้นะครับอ่านะมีใครอีกทางนี้ยังไม่สัมภาษณ์
วิพรไง
อ่านี่
พอพอนะ
วิพรวิพร
คนหล่อคนหล่อ
ไหนวิพรมานี่เลยเนี่ย
มีไอโฟน
มามาสอบถามเลยเป็นไงคอร์สนี้
สุดยอดมากครับ
สอบผ่านไหม
ผ่านครับ
พื้นฐาน แอล อาร์ ซี
ยังไม่รู้ครับแต่มาคอร์สนี้รู้เลยครับ
รู้แล้ว
อืม
วงจรเขียนเป็นอย่างทีนี้
เป็นแล้วครับ
ไล่เป็นแล้วไฟเข้าไฟออก Data
เป็น ใช่ครับ ใช่ครับ
ไล่คำสั่งเปิดวงจร เป็นแล้ว
เป็นแล้วครับ
ยกวางสอบผ่านไหม
ผ่านครับ
โดนงานแก้หรือเปล่าเนี่ยคนนี้
โดนโดนโดน
ฮะอ้าวโดนเหรอ
โดน
อ้าวนายโดนงานแก้เหรอคนนี้
โดน
เหรอแก้อะไรอ่ะ
แก้ audio
เป่า audio แล้ว
ทะลุ
ทะลุดับ
ดับใช่
แล้วแก้ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วครับ
นะอ่ายินดีด้วยนะครับนะรับรองได้คนนี้เราฝากไว้ด้วยนะครับทุกๆคนในห้องนี้นะครับนะการันตีนะครับ นะการันตีว่าจบจากผมนะครับแน่นอนนะครับใครจะส่งงานส่งอะไร
รถที่ตกแต่งใหม่รถที่ตกแต่งใหม่เลย เดี๋ยวเนี่ย
กด
ซ่อม
เดี๋ยว
ติดตามด้วยนะครับ
ฝากได้เลยครับฝากกดติดตามด้วยนะครับนะครับโอเคนะครับนะ
ไอโฟนที่หาได้ปีนกปีไหน
สวัสดีครับ